โอ้ย อาจารย์ อยู่ช่วงไหนของปทุม อาจารย์อยู่ช่วงไหนของปทุมครับ ท่านพิกุล ท่านพิกุลสวัสดีครับท่านพิกุล สอนจา ชิมนก ชิมนกชิมนกหรือไง ทำไมอาจารย์ต่างๆถึงนอนดึกจัง ตี 1:15แล้วทำไมไม่หลับไม่นอน โอลิฟทำไมไม่หลับไม่นอนอยู่ไหน วาย ท่านพิกุลท่านผอ. ท่านผู้บริหารโรงเรียน มินวรรณพร อยู่ยะลาหรือนราธิวาส น้องนุชบอกว่าผ่านมาทางบางบัวทองมากินตำบักหุ่งบ้านหนูเด้อค่ะดีมากจ้ะ ป้าด22ท่าน23ท่าน อยู่ห้องอาจารย์กำลังซ้อมดีมากนอนได้แล้ว หนูเป็นคนร้อยเอ็ดพิกุล อยู่คนอำเภอเมืองหมอเป็นเจ้าของโรงเรียนพร้อม น้องมิน วรรณพรอยู่ที่ยะลา FC อยู่ทั่วโลกนะจะบอกให้ อยากฟังอาจารย์ พูดฟังแล้วมีข้อคิดง่าย มีข้อคิดจังไหนครับคุณสนจา อาจารย์เหนื่อยไหม เอางี้ อาจารย์พิกุล ท่านพิกุล ผมอยู่ลำลูกกาอาจารย์ วันนี้ผมกินที่โพไป3 ขวดแล้ว แต่มันเลย6 ทุ่มมาถือว่านับหนึ่งใหม่นะ ถือว่านับหนึ่งใหม่เป็นวันใหม่นะ ใช้ตามกติกา เวนิส แต่ผมก็หลีกเลี่ยงผมเลยกินเรดดี้ กินแล้วมันจะคึกไหมลุงบาง
ไม่มีผลนะ
ไม่มีผลนะ
ครับ
ว่าไม่ได้นอนนะไม่ได้นี่นะไม่ได้กลับบ้านนะเมียก็ไม่ได้เจอกันนะถ้ากลัวแล้วมันจะคึกเขินไงกลัวมันคึก
แต่น้ำมะพร้าวไม่แน่
ไม่ ไอ้น้ำมะพร้าวนี่โอ้ยเหรอ
ครับ
อาจารย์เอาไปเลยทั้งนั้นเอาไป
อาจารย์กินทั้งน้ำทั้งเนื้อ
ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะน้ำมะพร้าวเนี่ยน้ำมะพร้าวกะทิด้วย
ครับ
มีหน้านอนไม่หลับ พรุ่งนี้ลำไยต้องมาใส่เสียงที่ห้อง ก็เลยเตรียม เพลงแล้วก็ทำดนตรี นะกับอาจารย์เติม ห้องอาจารย์เติมนี่อยู่พูดดิ อยู่พระรามสองคนนี้นี่ ซอยอนามัยยังจอง
ไม่น่าจะเริ่มครับ
อาจารย์วิกุลว่าใกล้กันค่ะอาจารย์ผมอยู่ลำลูกกาคลองสี่เด้อาจารย์ แต่ผมก็เป็นคนปทุมครึ่งหนึ่งนะผมได้ฉีด ชิโนฟาร์มที่ฟิวเจอร์แต่2 เข็มนะ ก็ไปฉีดในนามของท่านนายกอบจ.ปทุมเด้
160 กิกแล้วเร็วนะ
ครับไว
160 กิกทั้งหมดไปเท่าไหร่
280ครับ
อีกครึ่งทาง
เหลือ110
อีก100
100กว่าบาท
สวัสดีค่ะหนูคนขอนแก่นฟังอยู่ทางไก่จ้าโอเค บ่มีเมนูรอบดึกบ่จ้ามื้อนี้ โอ้ยพี่น้องจากเยอรมันลีเบนู น้องนุช ปลาแดกเด้อน้องท่าแซ่บแซ่บจ้า ได้การเลย ปลาแดกให้น้องข้ามก็แซ่บเพื่อกันล่ะเธอ <coughs> โอ้ย เสียงเริ่มมา
ครับ
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส มื้อนี้เว้าเลยมัดมือเนาะ กินลิโพดีค่ะดีกว่าใบก้อนค่ะห่วยคุณครู อาจารย์พิกุลเจ้าหูเจ้ามีจังใดเจ้าเบิ่งคอยกินฮอดใบก้อนบ่อาจารย์ มื้อใดมื้อคืนบ่อาจารย์หรือมื้อเช้าบ้าน ดูคลิปผมตั้งแต่จะกินใบก้อนเลยบ่อาจารย์ เมียมาตั้งไว้ให้เนาะ มันสิร่องใจว่าหรือมันสิว่างยาวะ มันว่ากำจัดแต่มดยุงแมลงสาบเนาะมันว่างไปอาจารย์เป็นคนสนุกสนาน บ่สนุกจังได๋ข่อยง่วงนอนก็ง่วงนอนนะเนี่ย ง่วงนอน หมอนกับหมอนใหญ่โพดเนี่ย อาจารย์สนจา สนจะ อาจารย์สุดจะ อาจารย์สอนจะ วิงเจิ้นกับโรงเรียนห่างกัน1 กิโลกับฮะ อ๋อฟิวเจอร์ เอามันอำเภอเมืองจังไหนอาจารย์ ปทุมอำเภอเมืองสมอ ห่างกัน1 กิโลได้อาจารย์
รังสิตเป็นอำเภอเมือง
รังสิตมันเป็นอำเภอหยัง
อำเภอเมืองครับ
เอาบ่
อำเภอรังสิตบ่
อำเภอเมือง
อำเภอรังสิตบ่ครับ
อำเภอรังสิต
มันเป็นตำบลนะครับรังสิต
ตำบลรังสิตบ่ เบิ่งตลอดจะเบิ่งตลอดพี่กุลเอาอาจารย์
เป็นตำบล
ขอบคุณหลายๆเด้อท่านอาจารย์เจ้าของโรงเรียนใหญ่ตัวมโหฬาร
เขตปทุม จังหวัดปทุม
มันมีแค่สองอำเภอนะ
แต่ว่าอาจารย์เสียสละเวลา
มัน
มาเบิ่งไลฟ์สดผมไหม เอาอาจารย์สนจานี่อยู่คลองหลวงเตะ
มหาชัยมีอำเภอสองอำเภอ
เราครับ
คลองหลวงผมก็ไปบ่อย
มีอำเภอเมืองกับอำเภออะไร
คลองหลวง
มหาชัยครับ
เมืองมหาชัย
ไอจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ผมไปบ่อยผมไปบ่อย
ครับ
มีอำเภอเมืองกับอำเภออะไรอีกสองอำเภอกับกระทุ่มแบนมั้ง
ใช่ไหม กระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดอะไรมีสองอำเภอ
สั้น
ว้าย มันสิง่วงได้ยังไงอีพอ มันหายกว่าM150ตัวนี้ว่ามันใส่M180บ่เลยนะสมกับสมไว้
เอ็มสามเอ็ม300
โอ้ย จนตาซืนมองกล้อง อยู่ตำบลบางพูนก็วางสนิเนาะ ติดตามอาจารย์ประจักษ์ชัยตลอด FC จากยะลา ดูตั้งแต่คลิปแรกที่ ไปรับน้องตุ้ยน้องต่อมชอบมากเลยเชียร์ ชอบพูดให้ข้อคิดดีเยอะคุณ ชิต นัน จากประเทศ สวีเดนหรือนอร์เวย์ My friend come from Sweden
แล้วเก็บ
or Norway
เก็บของไว้
ฮะ I like
นี่เลย
you I love you very much พี่น้องจากยะลา นับถือศาสนา อิสลามอพุทธ ไทยพุทธ and ไทยมุสลิม Do you ไทยพุทธหรือไทยมุสลิม มีนวรรณพร น่าจะเป็นไทยพุทธนะเคยถามกันแล้วล่ะ ก็เลยนะอิสลามมูเลกูมีแม่ Do you like ประจักษ์ชัย like เฟซบุ๊ก ชอบอาจารย์ที่คุยสนุกไว้ คุณครูบอกคุยจากไหนอาจารย์ ผมเด็กน้อยยโสจบรามคำแหงนิติศาสตร์อาจารย์เลยบ่ได้ไปเป็นครู จบนิติศาสตร์นิด from England อัญชลีบุญช่วย from ขอนแก่น ขอนแก่นไปบ่ครับอาจารย์ไปเลยเนาะไล่สดวันที่14ชั้นนี้นันสวีเดนบ้านเกิดอยู่ปราจีนโว้ my friend my friend สวีเดน my friend come from ยูเครน มีวรรณพรคุยสนุก สนุกใช่ไหมคะ แต่คุยสนุกชอบค่ะ ทำไมคุณไม่หลับไม่นอน ทำไมคุณไม่หลับไม่นอน ไอตาโกนแล้ว3ชั้นแล้วไอตาโกน ไอตาโกน I black black eye now I black eye ตอนนี้ไม่ได้นอนหลายวัน ไอตาโกนไอ ไลฟ์สด Facebook บ่อยเกิน จนเมียจะป๋าแล้วเพราะว่าไม่ไปนอนกับเมีย ก็เลยให้เมีย คิดเอาว่าจะยกบริษัทไหทองคำให้ทั้งหมดไม่เป็นไรทั้งรถทั้งบ้าน I ไม่ต้องการอะไร I ชอบไลฟ์สด I ชอบไลฟ์สด I happy very very happy because I like ไลฟ์สดเมียบอกว่าถ้าเจ้าชอบไลฟ์สดก็ไปอยู่กับไลฟ์สดไปเลยไปอยู่กับ FC เจ้าไปเลยนะMy wife small heart แปลว่าน้อยใจ small heart อะไรเหลือ small heart น้อยใจ เพราะว่า small แปลว่าน้อยใช่ไหม heart แปลว่าใจ small heart
มองหา
Small heart
ใจเล็ก
น้อยใจ
น้อยใจ
My wife, my wife small heart น้อยใจ น้อยใจว่า I ไม่ sleeping never never near near no sleeping near you my wife ไม่นอนกับเมีย ไม่นอนข้างเมีย เมียน้อยใจ small heart small heart แปลว่าน้อยใจ I speak English a little. I can speak English a little. I study London. No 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 final, no final. It mean เรียนไม่จบ เรียนไม่จบ I come back Thailand, come back go to Thailand เรียน study at กศนราศีสไลกศน school at ราศีสไล school กศน I study finish finish กศน จบกศนครับพี่น้องประชาชน อยู่ลงโปรแกรมใกล้เสร็จหรือยัง
อีกชั่วโมง43 นาที
อีกชั่วโมง 40ปาโท I คงจะได้นอนตี 3เป็นแน่แท้ I คงจะเฮฮาปาร์ตี้ เอาอีกสักขวดไหมครับคุณผู้ชม My friend my I ตาโกน I ตาโกนมา3วันแล้ว I ขับรถมาจาก come from ยโสธรบ้านเกิด I I ไม่ไหว I กินM150 and ลิโพวันละ3ขวด โอ้ตาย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  ตอนนี้ท้องไส้ I ปั่นป่วนหมดแล้ว คิดว่าคงไม่ไหว ตอนนี้ต้องกินเลดดี้ไปก่อน แต่ว่าส้มเปรี้ยวเหมือนกันตาหยีไปเลย คือกินแบบเดียวกันฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ come from เบิงเบิงยูเดอร์เมื่อวาน ย่านกินใบก้อน หัวเกือบตาย น้องนุชคาเตอร์คอย FC ตุยเคสตอนนี้เป็น FC อาจารย์ไปแล้วว่าสันเอ้า คือว่าดีแท้อันนี้อาจารย์พิกุล You are so fun นี่ Are you are so funny แปลว่าI you พูดตลก อันนี้ผมพอแปลออก fun ไม่ใช่ว่าฟันหรือว่าได้เสียกันนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะคุณครูนะ You are so funny ไม่ใช่ฟันกันที่นี่นะไม่ได้นะ ไม่ได้ฟัน เพราะว่า my My husband sleeping at home no at studio with me โอ้ยเนาะที่มันกูเว้านี่หลายเนาะ เป็นไงบ้างครับคุณครูพิกุล อาจารย์พิกุล สอนlearning English or math คณิตศาสตร์ or physics or chemistry and biology and law or law คือคุณครูสอนวิชายังไงนะคือผมก็พูดไปนะคือคุณครูอาจจะเก่งกว่าผมอยู่แล้วแต่ว่าผมใช้ภาษาอังกฤษแบบ พอสื่อสารได้คือ is mean tomorrow come new tomorrow come new หมายความว่าพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่อะไรเงี้ย หรือว่าเป็นฟังเพลงว่า20 minute I go อะไรแบบเนี้ย ฮ่าแฟนหนูว่าอาจารย์เบ้าหยังพะนะ FC จากเบลเยียมเอ็ด เขมสอน เขมสอน เอ็ด เอ็ด เอ็ดเขมสอน ชื่อว่าเอ็ดบอกหรือชื่ออย่าง เอ็ดเกตเกตเอ็ด ไม่โอ้ผัวคุณถามว่า
อีกบ่
Hello my friend ผอ.เพื่อนบริหารค่ะอ๋อผอ.ไม่ได้สอนแล้วแต่ก่อนเริ่มจากเป็นครูอัตราจ้างใช่ไหมครับคุณครูผอ.แล้วก็เริ่มยึดอำนาจจนเป็นผอ.นะฮะตอนแรกโอ้ด้วยความขอเคารพนะครับผมพาดพิงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะฟ้องหมิ่นประมาทผมอีกไม่ได้ท่านอาจารย์พิกุลน่ะ ท่านจบด็อกเตอร์มาแล้วก็มีที่มีทางนะครับอยู่ที่ปทุมท่านก็เลยเป็นคนที่ชอบ ให้โอกาสเด็กก็คือรักเด็ก รักเด็กแล้วก็เลยสอนหนังสือ นะครับก็เลยเปิดโรงเรียนสอนหนังสือที่ปทุมธานีอำเภอเมืองนะฮะทุกคนเตยอยุธยาทำไม you don't sleeping do you just sleeping บ่หลับบ่นอนเนาะท่านเนาะ เฮ็ดดนตรีอยู่ พี่เปิ้ล ขอบคุณหลายๆพี่เปิ้ลนะแกให้คิวมาประมาณ9จังหวัดหรือ10จังหวัดนี่แหละ ลำไยอำนาจเจริญ ภาคใต้อีกก็ใบปอขอบคุณหลายเด้อพี่เปิ้ลนะแกเด้อนะครับพี่เปิ้ลนะแกเป็นพี่ชายที่รู้จักกันมา8ปีเป็นคนแรกที่ขายคิวลำไยตั้งแต่ 25,000 เต็มวง5คิวแรกเข้าผับ ไทย แลนหลัด ค่ะ อ๋อสอนภาษาไทยอ๋อ I get I get I see I see understand คุณครูท่านผอ.ผู้บริหารนะครับผม CEO at school at school พี่กุลแสงพิชัย พี่กุลแสงพิชัยMy teacher at CEO school School ปทุมธานี very good Love children ท่านอาจารย์พี่กุล love children ก็แปลว่ารักเด็กเหมือนปุ๋ย พรทิพย์ รักเด็กก็เลยเปิดโรงเรียนสอนเด็กนะผมแต่ผมก็รักเด็กเหมือนกันแต่ผมเปิดโรงเรียนสอนร้องเพลงนิดนิด How evening going to ever Thailand How evening everything เมื่อไรไปกรุงเทพ ฮะ I teach Thai เทค่ะอ๋อ I teacher I teach Thai ลาก็อ่านมาอย่างเนี่ยภาษาไทยอ่ะค่ะโอเคครับผอ.ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสำหรับต้นอ้อโบราณบนอนในบ่ออาจารย์ ข่อยนอนทิพย์ ซื้ออีทกับโอ้ยอีทอยู่เบียนเยี่ยมเอาเราอ่านว่าเอ็ด
เอออี
นึกว่าอีเอ็ด รู้จักแต่อีเอ็ดอันนี้เรานึกว่าอีเอ็ดแมมคิงนะ
เออ
อันนี้เขาชื่ออีอีท
อี
My friend I excuse me I sorry I speak I listening wrong แปลว่า I อ่านผิด <laughs> I listening I อะไรวะอ่านแปลว่าอย่างวะlistening แปลว่าฟัง อ่านมาอย่างน้อปะเนี่ยกูจะไม่ได้เปิด Google มาเนาะปะเนี่ย เดี๋ยว ผมไม่ได้อ่านหนุนในภาษาอังกฤษเนี่ยเรียนล่ามใส่ภาษาอังกฤษสองเหลี่ยมมึงเนาะก็สิจบได้เกือบตายนะThe teacher ว่าปทุมธานีสกูล แวะเวียน visit at live สด live stream live I with me I very happy very much very much นิดนิด นิตกร good night โอเคนิตกร good night good night จะไปนอนกับผัวก็นิมนต์เซินplease please no good night sleeping at with husband โอเค โอเค I very happy ด้วยดีใจนำไปนอนโลด ไปนอนกันโลดไปนอนกันโลดมีแห้งกันโลดสูมีแห้งกันโลดมุนอุยปุยกันไปโลด ผัวเอื้อนบอกผัวเอื้อนไปนอนน้ำบอก อาจารย์ก็ได้อ่านเพี้ยนปะนะอาจารย์ ก็ได้อ่านเพี้ยนนะคะ อ่านเพี้ยนใช่ใช่อาจารย์อ่านเพี้ยนอาจารย์ขอโทษเพราะว่าอาจารย์จบกศน นะอาจารย์ก็ไม่ได้เรียนในระบบเนาะอาจารย์ก็ใฝ่เรียนนะ ตอนแรกจะไปเรียนอยู่ลอนดอน ตอนนั้นนามันแล้งแม่ก็ ส่ง ไม่ได้มีโอกาสส่งเงินไปให้ นะตอนนั้น ก็เลยขอกลับนะ ก็เลยขอกลับ มาก็มาต่อกศนที่ราศีสไลนะทุกคนคุณแอนนาคุณ sleeping ได้แล้วคุณจะมาเสดออะไรตอนนี้ตี 2แล้วผมนั่งอยู่เนี่ยลงโปรแกรมบ้าบออะไรกับอาจารย์ เอเนี่ย มาทีไรลงแต่โปรแกรมกูจะหาวใส่ไม้ไหนก็ไม่ได้ <laughs> ดูดิ ก็นั่งอยู่อาจารย์เดี๋ยวนี้พรุ่งนี้ลำไยก็จะมาใส่เสียงอีกเก็บระเบิดคีย์บอร์ดอ่ะ
เกี่ยวครับ
เก็บแล้วก็นั่งอยู่เนี่ยกับลุงฟางเนี่ย
มีแต่คนอัปเดตแล้วอยู่นี่
อ๋อ
ครับเลยครับ
reading reading ว้าย reading listening อ่ะแปลว่าlistening แปลว่าฟังอันนี้ reading โอเคเมียยังมาหัวขวนนะบอกให้ หิวข้าวก็หิวข้าวตอนนี้รอดตายเพราะมะพร้าวกะทินี่แหละวันนี้ไม่มีโปรแกรมกินอะไรนะกินมะพร้าวกะทิจนตดออกแล้วรู้จัก <laughs> เยี่ยงวัดไอ excuse me ไอขอถอนไอขอถอน คนคุมเงินมาเช็ค บ้าอะไรล่ะตอนนี้ หาเงินมาก็ไม่ได้ใช้ทำไมไม่เปิดแอร์บ้างหัวกูร้อนหมดแล้ว หาเงินมาได้ก็ไม่ได้ใช้ ให้เมียหมด ไม่ใช่ให้เมียหรอก เวลาจะรับเช็ครับเงินอะไรมีแต่ใช้บัญชีตัวเอง เคยถามไหม เคยถามไหม ว่าผัวทำงานงงงตีสองตีสามไม่ได้นอนเคยถามไหม ว่าเหลือเงินใช้ในบัญชีกี่บาท กี่พันเคยถามไหม ฮะ เป็นเมียยังไง ไม่อยากพูดนะ นี่มันเป็นการไลฟ์สดเฉยๆนะ ไม่อยากพูด แต่ละวันเนี่ย นอกจากเช็คเงินแล้วเช็คแต่ผัวเช็คแต่ผัว ซื้อรถมาก็ซื้อแต่ GPS มาติดใต้ท้องรถผัว จะบ้าไปแล้วจะกลัวไปทำไม กลัวกูหนีไปทำไม ไม่หนีไปไหน นอนไปเลย ไม่ได้ไปไหน ก็นอนอยู่ค่ายเนี่ย ดูสิผ้าห่มก็ไม่ได้มามีผ้าขาวม้าผืนเดียวเนี่ยในรถเนี่ย มาเช็คผัวเช็คผัว นอกจากเช็คยอดบัญชีแล้วยังมาเช็คผัวเช็คผัวอีกเช็คไลน์เช็ค GPS อีก เห็นเขาโฆษณา เห็นเขาโฆษณาใน โซเชียลก็ไปซื้อ แล้วมาติดไว้ใต้ท้องรถ กูไปจอดที่ไหนก็ตามไปเจอไปตามไปเจอบ้าไปแล้ว มันเป็นเรื่องจริงนะอาจารย์ จะมาตามผมทำไมนักหนา ผมขอบอกมันตีสองแล้วจะมาตามทำอะไรเรา ให้เรานี่มีความเป็นผู้ชายเนี่ยทำงานดึกดื่นกว่าจะได้เงินได้ทองมา ได้เสร็จเวลาก็จะวางบิล เอาซื้อแล้วไปรับอีกแล้ว เอาชื่อตัวเองไปรับแล้วเคยถามไหมกูเหลือ